สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นคำถามที่ท่านผู้ฟังเขียนอีเมลมาถามกันในช่วงหนึ่งนะครับ ก็ได้มีเวลาเปิดอ่านแล้วก็ขออนุญาตตอบเป็นพอดแคสต์ไปละกันว่าพอดีทางบริษัทของทางท่านผู้ฟังท่านเนี่ยนะฮะเขามีระบบ เอช อาร์ ที่ คิดว่าดีมากเพราะว่าเขาส่งมาให้ผมดูเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นระบบที่โอเคเลยนะครับ มีระบบระเบียบมีวิธีการบริหารทรัพยากรบุคคลที่ชัดเจน นะฮะชัดเจนมากๆ ตั้งแต่หาคนนะครับเข้ามาพัฒนาดูแลเรื่องของผลงานประเมินผลขึ้นเงินเดือน ตัวระบบมันเองเชื่อมโยงกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งผมดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาอะไร ถ้าระบบมันโอเคแล้วเราเดินตามระบบนั้นได้จริงๆประเด็นที่ท่านผู้ฟังท่านนี้เล่าให้ฟังก็คือระบบมันดีก็จริง แต่ผู้บริหารกับบรรดาผู้จัดการเนี่ยเขาไม่เคารพกฎเกณฑ์ไม่เคารพระบบเหล่านี้เลย หลายๆ ครั้งที่พนักงานของเขาทำตัวมีปัญหามากๆ แต่กลับกลายเป็นว่าพนักงานกลุ่มนี้กลับไม่ได้รับการกระทำหรือไม่ได้รับการปฏิบัติใดๆ ตามระบบระเบียบก็คือพูดง่ายๆว่าพนักงานที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีก็ปล่อยไว้แบบนั้น แถมบางคนก็ยังได้รางวัลตอบแทนพอๆกับพนักงานที่มีผลงานที่ดีด้วยซ้ำไป เคสแบบนี้ท่านผู้ฟังคิดว่ามีระบบที่ดีแล้วเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่เอาไปใช้จริงๆ หรือไม่ได้เคารพกฎเกณฑ์ตรงนั้นจริงๆเนี่ย สุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันเหมือนไม่มีระบบมากกว่า ในเหตุการณ์ต่างๆที่ผมได้ได้ฟังมานะครับ ก็คือจะมีพนักงานหลายคนทีเดียวที่มีพฤติกรรมที่มีปัญหากับการทำงานหลายอย่างมากนะฮะ เช่นพนักงานบางคนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบทำตัวรู้ไปซะทุกเรื่อง เวลาที่คนอื่นคุยอะไรกันก็จะต้องเข้าไปโผล่เข้าไปแทรกซึมเข้าไปขอมีส่วนร่วมในสิ่งที่คนอื่นคุยกัน หลังจากนั้นก็จะแย่งซีนกันไป โดยที่ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนทำให้วงแตกนะฮะ พนักงานคนนี้อยู่ตรงไหนก็จะไม่มีพนักงานคนไหนอยากจะอยู่ด้วย พูดง่ายๆคือตีตัวออกห่างหมดนะครับ แล้วพนักงานคนนี้ก็ไปฟ้องหัวหน้านะว่าแบบทำไมคนอื่นเขากลั่นแกล้งเขาลุมลุมกันกลั่นแกล้งเขาเพียงคนเดียว ทำไมเขาพยายามที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นแล้ว ทำไมคนอื่นเขาถึงไม่ยอมรับกันสักคนเลย ซึ่งคือถ้า มันเป็นการลุมกลั่นแกล้งจริงผมว่ามันน่าจะมองกันออกนะ คือพอสุดท้ายแล้วเราก็เข้าไป สืบเรื่องราวเล็กน้อยนะครับ ว่าสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆกันแน่ ก็คุยกันทั้งสองฝ่ายก็ปรากฏว่าจริงๆคือเจ้าตัวนี่แหละทำพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีสักเท่าไหร่ แทรกซึมแล้วก็รู้ไปทุกเรื่อง พอรู้แล้วก็พยายามจะบลัฟคนอื่นว่าตัวเองก็เก่งกว่าอีกคนนึงที่คุณรู้เรื่องนี้แหละ คือมีพฤติกรรมอ่ะมีปัญหา ตรงเนี้ยสุดท้าย manager หรือว่าคนที่เป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้าของพนักงานคนนี้กลับกลายว่าไม่ได้มีประเด็นที่จะไปพัฒนาหรือ feedback หรือบอกกล่าวอะไรเลยนะครับ ปลายปีพนักงานคนนี้ก็ยังคงได้ขึ้นเงินเดือน ยังคงได้ ผลงานที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ <laughs> ซึ่งผมก็เอ้ยมันแปลกๆเนาะนี่อันนี้เรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้คือเป็นพฤติกรรมอีกอันหนึ่งอีกอันนึงก็อีกคนหนึ่งนะครับเป็นนักวิจารณ์ตัวแม่เลยทำตัวเป็นเหมือนกับเป็นผู้รู้ทุกเรื่องคล้ายๆกันแล้วก็จะต้องวิจารณ์แบบแรงๆพยายามที่จะเสียดสีกัดจิกกัดนะฮะพนักงานอื่นๆเพื่อให้เกิดความสะใจในตัวเองโดยไม่สนว่าสิ่งที่พูดออกมาจะมีประโยชน์ต่องานหรือต่อองค์กรสักแค่ไหนมีอะไรก็ต้องติติเตียนกันได้ตลอดเวลาไม่เคยเห็นอะไรดีในสายตาของเขาเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าด้วยตัวพนักงานเองเขามี จิตใจที่มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าเพราะว่าอิจฉาที่คนอื่นได้ดีหรือเปล่าเลยพยายามที่จะยกตัวเองให้ดีกว่าคนอื่นโดยการที่ไปติสิ่งที่คนอื่นทำไว้ดีอยู่แล้วคนคนนี้มีลูกน้องลูกน้องเองก็ไม่เคยได้รับคำชมเลยมีแต่โดนด่าอย่างเดียวนะสุดท้ายแล้วคนนี้ก็ไปสร้างปัญหาให้เกิดกับทีมงานของเขาเองเกิดกับเพื่อนร่วมงานเกิดกับกลุ่มผู้จัดการด้วยกันเองเพราะว่าด้วยอุปนิสัยที่แบบเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะหรือพนักงานบางคนเป็นนักปฏิเสธตัวยงเลยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ทราบไม่รู้ไม่แน่ใจถามไอ้นี่ก็ตอบไม่รู้ถามไอ้นู่นก็บอกไม่ทราบครับ คือคือพูดง่ายๆถามอะไรไม่รู้เลยเลย <laughs> นะครับแล้วก็พอสุดท้ายบอกอ้าวแล้วคุณไม่รู้แล้วคิดว่ามีไอเดียใหม่ๆดีๆไหมล่ะผมก็ไม่คิดไม่ออกเหมือนกันครับแบบเนี้ยนี่เป็นสิ่งที่ องค์กรเราก็ไม่ควรจะมีพนักงานแบบนี้เยอะเนาะ นะสุดท้ายพนักงานคนนี้ก็ยังคงทำงานได้ดีในบริษัทนั้นทั้งๆที่ผลงานก็ไม่ได้ดีพฤติกรรมก็ไม่ได้เด่นเลยนะครับบางคนพฤติกรรมเหล่านี้มันไม่ได้เอื้อต่อการสร้างผลงานก็มีนะครับคำถามคือด้วยตัวอย่างพฤติกรรมเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นจริงๆในองค์กรนะถ้าในองค์กรของท่านผู้ฟังมีพนักงานที่มีพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ดีแล้วมันส่งเสริมให้ผลงานก็ไม่ดีด้วยทีมงานก็ระส่ำระสายทีมเวิร์กก็ไม่เกิดเนี่ยท่านคิดว่าท่านจะมีวิธีการปฏิบัติต่อพนักงานกลุ่มนี้ยังไงเราจะปล่อยเขาไว้เฉยๆหรือเราจะมีมาตรการอะไรด้วยหลักการเนี่ยเวลาผมถามคำถามนี้นะฮะสิ่งที่หลายๆคนมักจะตอบก็คือเขาต้องเอามาปรับทัศนคติเนี่ยจะได้ยินคำนี้บ่อยมากเอามาปรับทัศนคติกันหน่อยผมก็ถามต่ออีกว่าไอ้คำว่าปรับทัศนคติมันคืออะไรต้องทำยังไงเพราะคำนี้มันแบบนำมาทำมากอะปรับทัศนคติ how นะครับปรับอย่างไรมีวิธีการเป็น step step เลยไหมนะเขาก็จะตอบลงลึกขึ้นอีกหน่อยก็คือเรียกมาคุยพร้อมกับ feedback สิ่งที่เขาทำว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่ควรจะปรับปรุงเออหลักการมันก็ดูกันนะแต่ว่าถึงเวลาทำงานจริงๆเกิดพนักงานคนนี้มีตัวตนขึ้นมาจริงๆเชื่อไหมครับว่า manager ของเราไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแบบนั้นส่วนหนึ่งเท่านั้นบางองค์กรนี่ส่วนน้อยด้วยซ้ำไปที่จะเรียกมาคุยส่วนใหญ่ที่เคยเจอมาคือปล่อยไว้อย่างนั้นแหละตัว manager เองเขามักจะคิดว่าถ้าปล่อยไว้โดยที่ไม่ไปสนใจ พนักงานคนนั้นก็คงจะละหรือว่าเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นไปเอง แต่เข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ การที่ manager ทำตัวไม่สนใจพฤติกรรมไม่ดีของพนักงานคนนั้นเนี่ย มันเป็นตัวหนึ่งที่บอกกับพนักงานคนนั้นว่าทำไปเถอะ นายยังไม่มีอะไรเลย นายยังไม่ว่าอะไรเลย นายยังปล่อยให้เราทำเลยเห็นไหม นั่นแปลว่าพฤติกรรมที่เราทำเนี่ยมันถูกมันดี เห็นไหมคนก็คิดแบบนี้ได้นะครับ แต่คนที่เป็น manager มักจะคิดว่าเราอย่าไปสนอย่าไปแตะเขาเลย ถ้าแตะไม่แตะสักพักนึงเดี๋ยวพฤติกรรมนี้ก็คงหายไป ในทางปฏิบัติจริงไม่หายนะครับ ถ้าเราไม่มีมาตรการเข้าไปแทรกซึมบอกเขา feedback เขา หรือแม้กระทั่งระบบ เอช อาร์ ของเราที่มีระบบบริหารผลงานที่มันชัดเจนที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ให้คะแนนหรือว่าเรียกว่าไม่มีมาตรการในการไปหักลบคะแนนพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่สอดคล้องกับ competency ของบริษัทเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ยังคงเกิดแล้วก็ค้างอยู่กับบริษัทแบบนี้แหละ เหมือนกับบริษัทของท่านผู้ฟังท่านนี้แหละที่เขาเขียนอีเมลมาถามโทรมาถามนี่นะครับ ผมก็เลยบอกกันไปว่าถ้าสุดท้ายมันไม่มีคนที่จะปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้มันก็เหมือนไม่มีระบบนะนะก็ต้องคุยกับผู้บริหารแหละว่าเนี่ยคนกลุ่มนี้มันเกิดขึ้นเราคงจะปล่อยไว้อย่างเดียวไม่ได้ มองเขาเฉยๆแล้วก็บอกไม่ไปสนใจคงไม่ได้ สุดท้ายที่อยากจะแตะคือบางองค์กรเนี่ยที่ผมเห็นเขาทำกันจริงจังนะฮะ คือถ้ามีพนักงานกลุ่มนี้มีพฤติกรรมเหล่านี้จริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรียกคุย แล้วก็บอกว่าอ่ะเราจะมาวางแผนเพื่อปรับปรุงพฤติกรรมของคุณกันนะ ภายใน สองถึงสาม เดือนเต็มที่ หก เดือนคุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมให้เห็น โดยที่จะให้คนอื่นมาช่วยประเมินคุณด้วย เรียกว่ารอบข้าง สามร้อยหกสิบ องศาไกลๆกันเลยทีเดียว ถ้ามีจุดไหนดีขึ้น ถ้าในภายใน หก เดือนเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเนี่ยเราจะให้คุณอยู่ต่อ แล้วเพื่อเพื่อเป็นตัวบอกคุณว่าคุณกำลัง develop อยู่นะ แต่ถ้าภายใน หก เดือนคุณยังไม่ดีขึ้น แถมยังมีพฤติกรรมที่มันเลวร้ายลงไปกว่าเดิม เคสนี้เราจะจากกันนะ ก็คือมีการเลิกจ้างเชือดให้ดูเลยครับ เคสแบบเนี้ย องค์กรแบบนี้เนี่ย คนที่มีพฤติกรรมแย่ๆ จะไม่ค่อยเห็นอยู่ในบริษัทเหล่านี้นะฮะ เพราะอะไร เพราะเขาจริงจังมากกับพฤติกรรมเหล่านี้ ไม่ดีบอกเลยว่าเนี่ยพฤติกรรมนี้ทำให้ผลงานคุณแย่นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณปีหน้าไม่ปรับปรุงไม่พัฒนาผลงานคุณก็จะแย่แบบนี้แหละ ซึ่งผลงานแย่ก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องการขึ้นเงินเดือน โบนัส การเลื่อนตำแหน่งไปด้วย มันเลยทำให้พนักงานจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง เพราะอะไร เพราะสุดท้ายตัวผู้บริหารนี่แหละครับ เคารพกฎเกณฑ์ เคารพระบบต่างๆ แล้วเอามาใช้จริงๆ พฤติกรรมพนักงานมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตามที่ระบบเราต้องการให้มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นก็ประเด็นวันนี้คือถ้าองค์กรของเรามีพนักงานที่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีนักเนี่ยฮะ ด้วยระบบมันเองถ้าเรามีอยู่นะครับ ก็คงจะต้องใส่ระบบ เอช อาร์ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ด้วย เอามาใช้จริงจังนะครับ คือไม่ใช่พฤติกรรมไม่ดีก็บอกว่าประเมินออกมาได้ดี แถมยังขึ้นเงินเดือนเยอะ โบนัสก็เยอะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป ผมว่าบริษัทก็จะเกิดแต่พนักงานที่มีพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยเยอะแยะไปหมด เพราะอะไร เพราะมัน reward กับเรื่อง performance กับเรื่อง behavior มันไม่ได้ไปด้วยกันตามระบบที่วางเอาไว้นั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ